สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่า อันที่เห็นอยู่นี่มันหยังกับคุณยาย
เนาะ
ผ้าเช็ดเท้ามันบ่ครับ
อืมผ้าเช็ดเท้าติ
ผ้าเช็ดเท้า อันนี้ก็คือคุณยายครับโอ้ยเก่งบ่ครับคุณยาย
อืม
<coughs> สุดยอดเลยครับอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
โอ้ยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้ว
อืม
โอ้ยเฮียหน่อยเฮียยางอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเฮ็ดนี่ อันนี้อุปกรณ์ก็คือของเพิ่นหมดเนาะแม่เนาะ
อืม
เออเป็นผ้าเป็นแพรคือว่าเป็นของเพิ่นเพิ่นเอามาลงให้บ่ครับแม่
เป็นผ้า
เออ
เอามาแล้วก็ไปซื้อเอานำเขากิโลละสิบบาทโลละ
โอ้
เก้าบาท
เฮามาลงทุนเองบ่ครับแม่
มาลงทุนเอง
ลงทุนเองหมดทุกอย่างเลย
หมดทุกอย่างเลย
เออ อุปกรณ์ทุกอย่าง
มันก็บ่เฮ็ด
แล้วบัดนี้เฮาก็เอาเอามาตำมาเฮ็ดเองมาทอเองเฮ็ดเองครับ อุปกรณ์ทุกอย่างแต่ว่าเฮาเฮาไปซื้อมาหมดแต่ว่าเพิ่นเอามาส่งให้แม่นบ่
มาส่ง
แล้วบัดนี้เฮาเฮามาตำตำสิเฮาส่งส่งผืนละจักบาทครับแม่บัด
คืนละสิบเอ็ดบาท
ขายผืนละสิบเอ็ดบาทกับเพิ่นก็มารับเอาคือเก่าผู้เพิ่นเอาผ้ามาส่งให้เฮาแม่นบ่เถาะ
อืม เออเออเพิ่นก็มารับเอาคือเก่า
ก็แต่ว่าก็
ก็เฮ็ดเล่นไปซั่นน่ะ
แต่ว่า หึ
เฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะ
ก็เฮ็ดเล่นล่ะครับแม่ เฮ็ดอีหลีหั้งได้หลาย <laughs> เฮ็ดอีหลีหั้งได้หลายเนาะโอ้ยเก่งบ่ครับ ผู้เฒ่า นี่ก็คือ
ฮ้อนจั่งซี้นะเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ฮ้อน
เฮ็ดไปซะแหน่ก็เซาเมื่อยไปนำแหน่เนาะเนาะ
อืม
เออ
เฮ็ดเฮ็ดก็นอน
อืม อันนี้ใส่หลายเอ่อหลากหลากหลายสีใส่คุณแม่อันที่ที่เฮาตำแล้วอยู่ไสครับเดี๋ยวผมจะเอามาเบิ่ง ตัวครับเด้อ ใช่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือ ตำเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละก็คือผืนสิบเอ็ดบาทที่เพิ่นส่ง ที่เพิ่นมารับบอกแต่ว่าเพิ่นเอาไปขายเท่าใดก็บ่รู้คือกันแหละครับ
ขายย่อยก็สิบห้าบาท
เออขายย่อยก็สิบห้าบาทว่าซั่นคุณยายว่า ขายย่อย แต่ตกไปบางหม้องก็ยี่สิบบาทยี่สิบเท่าใดก็เป็นตาซื้ออยู่แล้วครับอันนี้คือผ้าที่เฮาว่างแล้วเฮาเซ็ตเท่าเซ็ตนั่นเฮา วางในหน้าห้องห้องหยังก็แล้วแต่ครับ สีสันก็มีหลายสีอยู่ครับพี่น้องพื้นใหญ่เด้อครับพี่น้องผ้าก็หนาหนาครับพูดแล้วครับ
เออจึงเป็นฮ้อนแท้ สิบห้าบาท
เออครับนี่ ครับนี่ เฮ็ดกองงอแงกๆเอาจังซี่อยู่หมดมื้อบ่ครับคุณยาย
เออมัดมือเลย
หมดมื้อย่างค่ำ
อืม
คันเมียเฮาก็เซาแม่นบ่แม่
หักเมื่อยเมื่อยส่ำใดก็เศร้าส่ำนั่นล่ะ
เออแม่นแล้วบ่มีผู้ใดมาบังคับเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
งานของเจ้าของ
อืม
ลูกน้องก็อยู่นี่ หัวหน้าก็อยู่นี่บ่แม่
บ่อยู่หน้าหัวหน้าเพิ่นพูนอยู่ทางหัวหน้าเพิ่น
<laughs> บ่ ตัวลูกน้องอยู่นี่เออเมียก็เซาบ่มีผู้ใดมาบังคับบุ้ยได้นี่แม่ซัวสิเฮ็ดซัวสิท้อได้เนาะแม่เนาะ ขั้นตอนก็สิหลายอยู่เด้ครับผมสับสนอยู่ เออเบิ่ง ครับ ครับมาฮอดหม้องนี้ก็อีกหม้องหนึงครับว่าหมดบ้านก็ว่าได้อันนี้คือคุณแม่สุรินทร์เนาะคุณแม่เนาะโอ
จ้าแม่สุรินทร์
้ยเฮ็ดแต่โดนไปแม่เนี่ย เฮ็ดแต่โดนแต่นานไปนี่ผ้าเช็ดเท้านี่
<laughs> เออเฮ็ดมา
หลายปีแล้วบ่
เออ เขาเฮ็ดมาหลายปีแล้ว แต่ว่าท่านได้จำมันเขากำลังจำได้สองปีนี่ล่ะเออ
เฮ้ บ่ โอ้
อืม
พอได้ใช้
พอได้อยู่
อืมพอเป็นงานอันอดิเรกงานอาหารเอ่ออาชีพเสริมของเฮาเนาะแม่เนาะ
เทื่อละ เออ เออเทื่อละ
เว้าใช้ง่ายก็คืออยู่ใครก็อยู่ซื่อๆ
ใครกูอยู่ซื่อๆคือว่า
อืมใส่ดูแม่เอามามาผมเบิ่งกันจักผืนกันน่ะแม่
ว่าท่านได้จูดเด้อนี่
เออบ่ทันได้จูก็สร้างมาเบิ่งซื่อๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆครับ นี่ล่ะ
พูนเขาอันนี้ไว้อยู่พูน
เอาผืนนั่นล่ะเอาผืนนั้นมาเบิ่งโลด
มาบ่ได้มันติดกัน
โอ้จังซี่มันติดกันแล้วบ่ทันได้ปาดครับพี่น้อง โอ
โอ้ยว่าท่านได้ปาดออก้พุ่นน่ะเขาปาดไว้อยู่พุ่นเยอะแยะ
โอ้ ใส่ดูเนี่ยอันอันตัวนี้กันน่ะอันเฮาเฮาตำมาแล้วมันสิเป็นจังซี่
นี่เป็นจังซี่
มันยามนั้นเฮาจะจังเอาตัวนั้น
เออนี่แหละว่าท่านได้ซอยออก
แหกแหกออกจังมามัดติแม่บัดนี้
แหกออกก็มามัดออกเห็นบ่เนี่ยแม่กำ
ครับ อืม
นี่ล่ะ
อันนี้ก็คือผืนสิบเอ็ดบาทมันบ่เฮาส่ง
นี่แหละสิบเอ็ดบาทนี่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 
แต่ว่า คิดเบิ่งทุนมันแล้วนี่ทุนมันแล้วมันสิถือผืนละจักบาทเนี่ยคำนวณเบิ่ง ทุนไหมครับคำนวณเบิ่งแล้ว
คำนวณเพิ่นเอาไปไปพุ่นมันโตละเช้าหรือสามสิบ
บ่หมายความว่าทุนของเฮาที่ลงทุนนี่ไหมครับ
นี่บ่
ครับผมถือผืนละจักบาท
พื้นสิบเอ็ดบาท
บ่เขาขายผืนสิบเอ็ดน่ะแต่ว่าเฮาส่งให้ผืนสิบเอ็ดแต่ว่า ทุนมันนี่พื้นผ้านี่ไหมครับ รู้จักบ่
ผ้าทุน
ครับทุนต้นทุนมันไหมครับ
ต้นทุน
โอ้เพิ่นโอ้
คันเฮาซื้อมาแปดร้อยหกร้อยจังสิเขามาขายสองชุดมันจังสิได้ทุน
ได้ โอ
คัน้ขายเทื่อเดียวนั้นได้แต่ค่าผ้า
ขายทีเดียวได้ค่าผ้าเทียสามเทียสี่เฮาจังแม่นกำไรของเฮา
ได้แต่ เออ
โอ้เอาจังซี่เนาะ
คันว่าได้ เทื่อละ เทื่อละ
อืม
สองร้อยเนี่ยมันก็สิได้อยู่ อันเฮาก็ได้กำไรพันหนึ่งเฮาก็ได้ทุนนั่น
เออ อ๋อ อืม
ที่โทรซื้อผ้ามานี่
เออ
จ่ายให้เขานี่นี่เอามาหกร้อยแล้วนี่กำลังตำนี่
อ๋อ
กำลังตำ
ว่าก็แสดงว่าได้แน่อยู่ตัวซั่นน่ะ
ได้อยู่
เออพอได้ใช้อยู่พอได้ซื้อเลขอยู่แม่นบ่
อยู่ให้ก็ได้นะ นี่นี่
<laughs> พอได้ตั๋วเจ้าของเล่นอยู่แม่นบ่
เขามักบ่ทันแล้วอยู่นี่
โอ้ย <laughs> เออนั่นน่ะ
บ่ทันได้จูด
งามอยู่ครับแม่โอ้ย
บ่ทันได้จูดนี่บ่ก็บ่ทันได้ซอยให้อยู่นี่
เออบ่ทันได้ซอยกระสร้างตัวเอามาโลดเบิ่งซื่อผู้โล
อืม
โอ้ยผู้ใดมักสีเหลืองสีขาวมีหมดซุสีแม่นบ่แม่นี่
มี
เออ
สลับกันไปจังซั่นล่ะ
เออบ่มีแต่สีนางนวลส่วนได้ไว้แน่เนาะ
<laughs>
<laughs> อันสีนางนวลแปลวน้ำหมอลำนะแม่เนาะ
อืม
เออมีซุหมดซุสีพี่น้องสีดำสีแดงสี
ดีนะนวลก็ไปเอาน้ำหมอลำคือว่าล่ะ
ส้มสี เออสีนางนวลแปลวน้ำหมอลำเด้อสีนางนวลส่วนอ้ายไว้เนี่ยเด้อนางพุ่นล่ะครับงามบ่พี่น้องพุ่นล่ะ
อืม
เบิ่งเอาโลดครับ โอ้ยขยันคักอีแม่เฮียย่อยเฮียยันกระช่างหัวมันตอบว่าจะได้เงินเนาะแม่เนาะ โอ้ย
เอาอยู่ซ้ำนี่แหละฮ้อนดากอุ้ยก็บ่ลุกบ่ขึ้นเด้อแหละ
เออ เออเออ นั่นเดียว
นั่นสิล่ะ โอ้ย
ตำไปตำมาใจให้ก็เปิดฟังเปิดวิทยุดังๆฟังหมอลำมาฟ้อนใส่รถแล้วมันจังเศร้าฮ้อนนี่แม่
ฟ้อนบ่เป็นฟังแต่ข่าวอยู่ตลอดบ่ได้ฟัง
พวกอะไรครับ โอ้งามเลยครับ
ฟังข่าว
เพิ่นติดตำให้เบิ่งได้ครับวิธีเฮ็ดครับ โอ้ก็ตำแต่ละเส้นจังซี่ครับนะครับ ครับนะครับ อืม เอาแต่ละเส้นแบบนี้
อืม
ทักพร้อมบ่แม่
อืม
โอ้ ทักจังซี่ครับ แล้วก็อีก ยืนบ่แม่ยืนเฮ็ดจังซี่เลยบ่มันสูงเนาะ
อืม
โอ้ ก็สอดเข้าไปจังซี่
มีไผเฮ็ดบ่อยู่พุ่น
บ่บ่มีเลยแม่อยู่สารคามบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นครับ แต่ว่าเนี่ยผมก็บ่ได้เลาะไปหมดทุกบ้านครับแต่ว่าก็อาจสิมีแหน่อยู่ล่ะครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับบ้านผมอำเภอโกสุมบ่ค่อยเห็นครับฮะโอ้ส่ำนี้แหละที่เฮาก็ซักแต่ว่าคันยามสิเฮากลับคืนมาพี่คือเก่า
อืมพอแล้ว พอแล้ว อืม
แม่นบ่แม่
อืม
โอ
กลับคันบ่กลับก็ตัดก่อนก็จัง
้ แต่ว่าผ้ามันผืนมันนี่เนาะแม่เนาะมันก็สิได้เร็วเติบอยู่เนาะ
อืม
เออมันบ่คือเฮาตำสินตำอ่านั่น
เออตัวนั้น
อันนี้มันใหญ่เท่าใดเฮาก็ใส่เท่านั้นล่ะเพราะมันเป็นนี่สิ
อืม
โอ้ยเก่งคักเก่งแหน่ผู้เฒ่า งานนี่ พอได้ซื้อหมากซื้อผู้บ่แม่ เออกับกับทางเที่ยก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแน่นบ่
อืม
เออ
เอ้ยเสียงโชคเสียงดวงก็บ่เห็นพออันนั้น
งวดนี้ตัวใดบอกลูกบอกหลานกันน่ะโพดผายกันน่ะฮะ
บ่ฮู้ มันบ่ฮู้
หวยบ่ได้เรียนหนังสือสิบอกทั่วเพียง
<laughs>
บอกเศร้าบอกเราไปโลด <laughs>
สามสิบห้าสิบก็เอาไปตี
เออครับครับ พูดครับ ถ้าสิได้ ก็ลงทุนแต่ว่าลงทุนแต่ว่าได้กำไรก็มีแน่เนาะแม่เนาะ
อืมได้คือได้คือได้ไปใช้ตัวก็ได้ส่ำนั้นแหละ
เออกำไรก็หลายๆเติบอยู่ดอกครับแต่ว่า หั้งใช้ความพยายาม
ร้อยหนึ่งก็ได้เป็นพันเอ็ด
เออฮะ
ร้อยหนึ่งก็ได้พันเอ็ด
โอ้ร้อยร้อยร้อยผืนคือจั่งใด
ร้อยผืนได้พันเอ็ด
โอ้ร้อยผืนนี่เราก็ได้พันเอ็ด
อืม
เอ่อกำเอ่อขายได้นี่พันเอ็ดแต่ว่าก็ก็มีก็มีทุนเนาะ
เออ
มีทุนเราก็หักออกแหน่ ทุนมัน ก็พออยู่ได้เนาะแม่เนาะอ่าอ่ามันเป็นอาชีพเสริมซื่อๆเนาะแม่เนาะเออเพราะมันเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเรียนเฮ็ดหยังไปซั่นล่ะครับ
อืม เฮ็ดบุญไป
เออพอเช้ามีแรง
เออ มันเมื่อย
เฮ็ดแนวอื่นมันก็เมื่อยเนาะแม่เนาะเออผู้เฒ่า
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาเมื่อยก็เซา
เมื่อยก็เซานั่นแหล้ว
เมื่อยก็นอน
ก็ห่าลางเที่ยมันก็ร้อนแหน่ซั่นล่ะครับ
เออแล้วเบิ่งฮ้อน
อืมเบิ่งติล่ะครับเดือนสี่เดือนห้าเบิ่งแดดเอาโลดพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะครับ อันนี้อยู่อำเภอกันทรลักษ์เด้อครับพี่น้อง ตำบลหยังก็แม่โนนสำราญนั่นอยู่เนาะ
อืมบ้าน
ตำบลโนนสำราญพี่ล่ะครับทางเลาะเขตแดนทางสิมา <coughs> ไอ้ เขาพระวิหารพี่ล่ะครับ
อืม
อืมพี่ล่ะใกล้ๆกันพี่ล่ะครับเขตชายแดนนะครับแถวนี้
ชายแดนเนี่ย
นี่มันแผนกหยังอีกพ่อ
แผนกตัด
ฮะ
ตัดต่อ
ตัดต่อบ่
ตัดต่อ
ใส่ดูเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งเอ่อสาธิตให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูครับตัดต่อแบบใดบัดนี้เอ้า
อ๋อ
เอาทางไหน
ก็ตัดก็ต่อ
ฮะ เอา
จังซี่
ตัดแล้วก็ต่อ
ฮะ
อืมแล้วก็ตัดสิ
ตัด เอา
ตัดตัวใดมันใหญ่เราก็ผ่า
โอ้พามันใหญ่โพด
มันใหญ่โพด
เออ
เออมาแล้ว
มันสิบ่แน่นคือจั่งใด
เพราะมันมันใหญ่มันก็สิ
มันสิบ่งามคือจั่งใด
เออมันสิบ่ได้
โอ้ต้องให้มันส่ำกันเนาะมันคือจั่งกันเออครับ
ส่ำกัน ตัดแล้วก็
ตัดจั่งซี้เออจั่งซี้จั่งซี้เป็นริ้วเป็นริ้วจั่งซี้ครับ
ต่อ
โอ้ยแผนกไผแผนกมัน
บ่ได้บ่ใช้ต่อ
ครับ
ตัดต่อให้เพิ่น เพิ่นก็อยู่ซื่อ
โอ้ยเย็นดีเด้อเพิ่นพู้นล่ะเบิ่งไผ่หญ้าพี่น้องพู้นล่ะ มุงไผ่หญ้าเย็นร้อนก็บ่ร้อนนำเพิ่นดอกเบิ่งเอาโลดไผ่หญ้าครับพู้นล่ะ เย็นสบายดีให้หม้องเฮ็ดงานพอดีครับ
ฮ้อนเลยฮ้อนเอา
เอาจั่งซี้ล่ะติพ่อโอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ไว้
อืม
เพราะเอาไม้สอดบัดนี้โอ้จังง่ายเนาะจังง่ายผู้ตำมันบ่พอ
เอาหูสอดมันนะมัน ง่าย ง่าย
บ่มีผู้สอดให้ตัวนี้ตำเองสอดเองตัวนี้เนาะผู้ตำมันบ่
ตัดต่อเองสอดเอง ต่อให้มันยาวๆเราก็ตัด
เออ
ได้
อืม
ตัด ก็ตัดเป็นหูมันหูปอง
ครับ
ต่อ
โอ้เอามาต่อจั่งซั้น โอ้มันจะได้สองมันจะได้ไปกลับบ่ตอนนี้
เอ่อต่อ
เอาไปกลับพอดีแม่นบ่
ต่อมันนี่เขาก็ดึงหูตรงนี้
ครับ อืม ครับ บ่ได้เฮ็ดง่ายปานใดเนาะพ่อนี่เนาะสิเนาะ
มีไว้ไม้วัดอีกได้นี่
ครับ
ไม้วัดตัดขนาดมันนะความยาว
ครับ
ไม้วัดมัน เอาซ้ำนี้
โอ้ไม้วัดพร้อมความยาวจังซี้ ตัดออก
ตัด ก็ได้
โอ้ยอันนี้ก็คืออีกอาชีพนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นอาชีพเสริมของพี่น้องบ้านเฮาบ้านอีหยังก็พอนี่บ้านจันหอมเนาะบ้านจันหอมตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นะครับชีวิตแบบบ้านๆของบ้านเฮากับบ้านนอกบ้านนาก็ได้ จักหน่อยก็ลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หลังจากสงหลังสงกรานต์แล้วก็สิแม่นลงไฮ่ลงนาแล้วครับแถวหมู่นี้บ่มีน้ำชลประทานนะครับอาศัยน้ำฝนเนาะพ่อเนาะ
ฝนมัน
คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อเอ่อ วิถีชาวบ้านของเฮาแหละครับว่าเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดแหละครับอยู่ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกครับ พอได้ซื้อปลาทูพอได้ซื้อเลข
อืม
แม่นตัว
อ่า
ปฏิเสธบ่ได้เลยครับว่าบ่ซื้อ
แม่น
ผู้ซื้อก็ซื้อได้ครับเลข
ซื้ออยู่คุมื้อแล้วไอ้
ครับซื้ออยู่กับมือล่ะเทิงไทยเทิงลาวเทิงเขมรก็มีเลขก็ได้ซุมื้อนี้ครับจักว่าอีหยังเนี่ย ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง